สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกทุกท่าน อีกเช่นเดิม เช่นเคยค่ะ ที่แรกเขานัดกันว่าจะเป็นหลักหน่วยล่างเนาะค่ะ เจ้าของตัวเลขอ่าหนูไล่ไปถามแล้วเนาะค่ะเพิ่นยังบ่ตอบอยู่ก็เลยได้เอา เลขพี่ FC ไม่ออกนามเนาะค่ะ มาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่เพิ่นบอกว่าเอาเพิ่นเป็นตรงๆอ่าไม่ต้องกลับเป็นบนเป็นล่างเพิ่นบอกว่าอยากได้เงินซื้อโหลดได้นี่ว่าสั้นเพิ่นว่าอ่ะงวดที่แล้วเนาะเน้นตัวไหนออกตัวนั้นเห็นบ่ค่ะนี่ทางช่องเจอูเห็นบ่นี่เนาะงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้แบบนี้ค่ะสามห้าห้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าและศูนย์ห้าเน้นเก้าห้าออกตรงๆเลยค่ะ คุณบอกคุณแม่คะนี่ใบนี้เด้อเจ้าของตัวเลขของพี่ FC ไม่อยากออกนามเอามานำเสนอให้แต่ว่าเพิ่นว่างวดนี้พี่ให้แต่จับคู่หกหกหางเท่านั้นเด้อบ่ได้บอกหลักสิบหลักหน่วยล่างคือเก่าเพราะว่างวดเมื่อกี้มันบ่เข้าเนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็น หน่วยล่างเนาะแต่มันไปสิบเนาะจ้ะให้ห้าอ่าแล้วก็หลักสิบล่างเจ็ดกับศูนย์กับบ่มาเนาะค่ะเพิ่นก็เลยบอกว่าเออเอาแต่จับคู่ไปเนาะก็แล้วกันก็เลยว่าแม่นเอาแต่จับคู่มาขอแต่ให้มันถูกเพิ่นก็รับประกันคือเก่าค่ะงวดนี้ว่า
แม่น
ซื้อในนี้ถือคือเก่าได้เงินแน่นอนแต่ว่าของเพิ่นน่ะ ส่วนมากมันจะไปบนเนาะค่ะเฮามาเบิ่งใส่กันว่างวดนี้มันจะติดกันกับสำนักไหนบ่หรือว่าผู้ใดมีตัวจับดีๆก็เอา แล้วก็เลขวิ่งเงินล้านเด้อค่ะเลขวิ่งเงินล้านเพิ่นบอกว่าเอาเป็นมืออื่นเด้อสำหรับเลขวิ่งเงินล้านฟันเม็ดเดียวฟันตัวเดียวอ่ะแคปไปก่อนนะจ๊ะอันนี้คืองวดที่แล้วเนาะนี่แล้วก็คนไหนที่ยังไม่ได้รับของนะตอนนี้อันนี้มันเป็นของช่องอ่าที่สั่งจากของเจอุเนาะของเจอุก็เริ่มติดต่อมาหลายแล้วค่ะเริ่มส่งไปแล้วคุณแม่วันธนามหาไทยนี่นะจ๊ะติดต่อหาเจอุหน่อยนะคะไม่มีโทรศัพท์อยู่ที่ปทุมนะคะอหนองเสือเนี่ยบอก
แม่น
ตำบลสาราคุเนาะ
แม่นแม่น
จ้าเนี่ยของอาที่ว่าสั่งมากับเจอูเด้อเนี่ยจ้าเพราะว่ามันไม่มีเบอร์โทรมันส่งไม่ได้ให้แม่ติดต่อหาเจอูด่วนๆเลยนะคะเพราะว่าจะได้รับก่อนปีใหม่นี่เด้อคุณแม่วันธนามหาไทยเนี่ยติดต่อมาเลยเมื่อวานกับประกาศได้จ้าแต่ว่ากับยังว่าติดต่อมามาจ้าเจอู
ประกาศสามมื้อแล้วค่ะ
สามมือแล้วได้แม่เฝ้าติดต่อมามันจะได้อ่าได้เฝ้าส่งคุณแม่จะได้ไปอาบก่อนปีใหม่แล้ววันที่สองเนี่ยถ้ารับเงินตัวบัตรนี่ผู้ร้อยเอ็ดเพิ่นกับฝันดีจังน้อยมันก็สิว่าเตรียมสอบป้านสอบปุ๋ยตัวบัตรนี่เนาะอ่ะโอเคชัดเจนแล้วก็ถามกับมาหลายค่ะว่าตอนนี้มีอะไรให้บูชาตอนนี้เหลือแต่เกลือด้วยค่ะเกลือสี่ร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้าผู้ใดสั่งมือนี่สิได้รับก่อนเลขออกอยู่เนาะเพราะว่าเขาไปสอบถามขนส่งแล้วเพิ่นบอกว่าหยุดแค่วันที่สามสิบเอ็ดวันเดียวเท่านั้นว่าสั่นเพิ่นว่าเนี่ยเอายังส่งท่านค่ะมื้อนี้ก็ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบท่านท่านแม่ท่านเลขออกอยู่ใครสนใจอันนี้คือกระปุกละสี่เก้าเก้าแล้วค่ะสามกระปุกนี่ตอนนี้กระปุกสองเก้าเก้าเบิร์ดก็จะมีที่กระปุกสามเก้าเก้าค่ะนี่ สนใจอยากติสั่งจองกระโทษแต่ละช่องเลยขึ้นเบอร์โทรว่าจะเป็นช่องเจอุช่องใจบุญช่องขึ้นตามนี่แหละเห็นโจ้จะได้โทรมาเลยจ้ะแต่กาซิมีอ่าตอนนี้จะมีแบบที่เดี๋ยวหนูขออนุญาตเลยด้วยจ้ะตอนนี้ที่มีแบบบ่มีล็อกเก็ตหลายเนาะเจอุเนาะเพราะว่าล็อกเออบ่มีสายนี่จ้ะส่วนมากสิเหลือแต่แบบนี้บ่มีสายมากกว่าแต่ว่ามีสายอาจารย์ก็บอกว่าให้บูชาถูกกว่าเก่านี่จ้ะผู้ใดที่มีสอยอยู่แล้วเนี่ยคือแบบหนูเนี่ยหนูบ่ค่อยอยากห้องหอยดอกเพราะว่ามันลงแน่นี่เฮาเนาะนี่ถ้าบ่มีนี่อ่ะเจเจอูเห็นบ่
บ่มีสาย เห็นค่ะเห็น
แบบนี้นะคะที่ไม่มีสร้อยห้อยให้จะบูชาอยู่ที่ร้อยเก้าสิบเก้าแต่ว่าแบบสายหอยก็มีคือกันค่ะตอนนี้เนาะแบบสายหอยก็มีอยู่คันอันแบบสายหอยอยู่ที่สองเก้าเก้าจ้ะนี่เด้นี่เด้นี่เด้อ่านี่สองเก้าเก้าแบบที่มีสายห้อยให้แบบนี้นะคะจะอยู่ที่เส้นละสองร้อยเก้าสิบเก้าบวกค่าส่งห้าสิบบาทอันนี้คือสาริกาพันล้านคุณแม่คะเวลาเวลาอ่าสั่งของน่ะระบุบอกโน้มแน่บอกว่าจะเอาสาริอ่าล็อกเก็ตสาริกาพันล้านเพราะว่าตอนนี้ล็อกเก็ตสาริกาพันล้านน่ะมันจะมีอยู่สีผึ้งสาริกาพันล้านให้แม่ระบุมานำว่าเออแม่อยากได้ล็อกเก็ตสาริกาพันล้านจะได้บอกราคาถือแล้วก็หรือว่าบางคนว่าอยากได้สีผึ้งค้าขายคือกันให้ระบุมาเด้อเนาะบางอ่าโอเคแล้วก็กำไรเหลือเส้นเดียวนี่กำไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยผู้ใดที่เป็นผู้โชคดีเด้อกำไรดูดเงินกำไรดูดทองสีเขียวเหนียวซับนี่จ้ะนี่ละโอเคบัดนี้จักรจันทร์กับเหลือคู่เดียวคือกันค่ะตอนนี้เนาะเวลาเขาสิมีโชคมีหมานเนี่ยเนี่ยเนี่ยซุ่มเมืองเนื้อเจอุ่นเวลาสิมีโชคมีหมานเขาสิได้ยินเสียงเพิ่นห้องดิคือจังมื้อนั้นที่ว่าก่อนเลขสิออกน่ะห้องเขาในหูหนูนี่จนได้ยินแบบจนแสบแก้วหูกุกอันบุญพารวยขึ้นมาฟังแล้วว่าเราบ่ได้ยินว่าสั่นแม่ได้ยินแต่หนูผู้เดียวหนูก็เลยมั่นใจว่าเอองวดนี้ยังได้ก็ต้องแตกคักๆเลขเจ้าของที่ซื้อไว้ว่าสั่นในหอบหนึ่งพุ่นลอตเตอรี่ก็ได้เนาะแม่งวดนี้คือกันได้ยินห้องแล้วเด้เมื่อคืนวันศีลนี่แม่นบ่เนาะเมื่อคืนวันศีล
เห็น มื้อคืนน่ะวันศีล
จ้าเมื่อคืนวันพระห้องอีกแล้วแม่วันพระใหญ่ด้วยเนี่ยมันห้องเส้นหูหนูอีกแล้วเอ้าอยากสนใจก็บูชามาแล้วก็มีขุนแผนค่ะขุนแผนอุ้มไก่ขุนแผนเล่นสาวนี่บูชาได้นะคะแล้วก็จะมีตะกรุดสามกษัตริย์เหลืออยู่สองอันเท่านั้นนะคะนี่ตะกรุดสามกษัตริย์อาจารย์ก็แพ็กเกจมาให้แล้วนี่เนาะสามกษัตริย์น้องแมวงาช้างเครือเขาลงอยู่ในอันเดียวกันนี่ค่ะนี่อ่าโอเคน้ำมันเรียกผัวก็มีนะคะน้ำมันเรียกผัวผู้ใดผัวเบื่อผัวนายอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะมีมีอยู่สองขวดอ่าผู้ใดที่เป็นผู้โชคดีคุณพี่ท่านหนึ่งว่าเอาไปใส่ได้ฮอดแฟนฝรั่งหลังปีใหม่ที่เดินทางมาหามาสั่นอ่ะนี่โอเคบัดนี้มาเบิ่งตัวเลขสนใจอยากจะบูชาอะไรก็
วันพระใหญ่
ทักแชทอ่ะต่อเงินต่อทองก็มีนี่ค่ะต่อเงินต่อทองเนี่ยเนี่ยเหลืออยู่สี่อันสุดท้ายเด้อนี่แบบบ่มีล็อกเก็ต
ต่อเงินต่อทองก็บ่มีสร้อยคือกันบ่
จ้าตอนนี้แบบแบบมีสอยเบิร์ดอาจารย์ว่าต้องรออีกน่าจะแม่นหลังเลขออกค่ะเจอุเพราะ
หลังปีใหม่ว่าซั่นเถาะ
จ้าหลังปีใหม่เนาะก็คือพุ่นละวันที่สามเพราะว่าของที่ออกจากพิธีเพราะว่ากลัวสิได้ไม่เฮาเนี่ยเพิ่นสิสวดเก้ามือเก้าคืนเหมือนนี้ค่ะคุณแม่จ๋านี่เนาะอ่าตอนนี้เหลือแต่แบบที่บ่มีอันล็อกเก็ตเนาะค่ะ อ่าวันนี้เรามาเบิ่งตัวเลข พี เอฟ ซี ไม่ออกนามกันเลยงวดนี้อ่ะ งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วนี่เพิ่นให้มาแบบนี้เด้อส่วนมากเพิ่นบอกว่าของเพิ่นมันจะเป็นบนมากกว่าเนาะเห็นบ่ค่ะเจอู
เห็น
นี่ค่ะเลข พี เอฟ ซี ไม่ออกนามประจำงวดวันที่สองมกราคมสองห้าหกเก้าเพิ่นไก่ให้มาหกหางแล้วเพิ่นไก่เน้นหางเดียวอีกคือเก่านะคะให้มาที่ห้าสอง ห้าแปด เจ็ดสองเจ็ดแปด และเก้าสองแล้วก็เก้าแปดอีกหางหนึ่งค่ะเพิ่นบอกว่าเน้นเม็ดเดียวไปเลยที่ เจ็ดสองเม็ดเดียวเดี๋ยวจะบุญวงให้ก่อนเนาะ เจ็ดสองเม็ดเดียวเอา ของผู้ร้อยเอ็ดเจ็ดสาม ของพี่นี่อ่าแต่ว่ามันนึงกับว่าตรงกันเนาะของพี่นี่เป็นบนของอ่าผู้ร้อยเอ็ดเป็นล่างบนล่างเลยละไปของผู้ร้อยเอ็ดเฮานี่ค่ะนี่คือ ดี เอ็น เอ เก่านะคะฟัง เบิ่งงวดเด้อแม่เด้อ ทางนี้เป็น ดี เอ็น เอ เก่าก็คือเพิ่นให้มาเนี่ยเห็นบ่เนี่ยเพิ่นวงเก้าหาก็ออกเก้าหาตรงเป๊ะงวดนี้เพิ่นวงอ่านี่นี่น้องจับ
เจ็ดสอง
อ่ะเอาลงกันเนาะนี่งวดนี้เพิ่นลงเจ็ดสองเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้ ลองพิจารณาเบิ่งนะคะชอบกระจัดขัดกับพานทางช่องเอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็ผู้ใดที่โทรว่าสิโทรไปหาเจโอแน่นะคะว่าหลักหน่วยล่างลงวันไหนมืออื่นนะคะเพราะว่าจะบุญไล่หาเจ้าของตัวเลขแล้วอาจารย์เพิ่นแล้วเพิ่นยังบ่ตอบหนูอยู่น่าจะเป็นมืออื่นเดี๋ยวตามให้นะคะอ่าคลิปนี้บ่มีหยังฝากหยังตอนแคปจอท่านเนาะก่อนที่จะจบคลิปนี้ถ้าสนใจอยากจะบูชาหยังก็ลอง อ่าโทรสอบถามแต่ละช่องได้เลยค่ะทีมงานบุญพารวยมีหลายช่องนะคะโทรไปสอบถามเลยระวังเพจปลอมด้วยนะคะ เอาเอาไปสำนีตัวสั่นแปดเก้านาทีแล้วเนาะ คุณพ่อคุณแม่กำลังเดินทางมาเนาะขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยจ้าเดินทางปลอดภัยเนาะค่ะบางคนกำลังเริ่มขึ้นมาแล้วล่ะยี่สิบแปดละมือนี่เนาะบานนี้ลังเลขออกก็สิลังลงไปที่รับเงินเลขแล้วก็สิลังกลับบ้านนี่บานนี้เนาะโอเคจ้าคลิปนี้เอาไว้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะพ่อแม่ขาสวัสดีค่ะ